ทำอย่างนะปากกาเนี้ยก็มาจากเครื่องนั้นเดี๋ยวทำให้ดู
อืม
น่ะทุกคนเห็นปะมันมีจริงเวลาเนี่ย
เฮ้ย ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพบกับพวกเรา3คนในรายการคอหนังคอเขาครับผม
คอหนังคอเขาครับ
วันนี้อยู่กันครบทีมเลย3คนแอดตุนครับ
แอดมาครับ
แอดฮู้ครับ
<laughs> ครับและคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยมาต้องบอกว่ามาวิเคราะห์เลยดีกว่าไม่พูดคุยแล้ววิเคราะห์เจาะลึกเลยเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่สร้างความปวดหัวให้กับคนดูทั่วโลกมากนั่นคือเรื่อง Tenet
อืม เทเน็ตครับ
เมื่อกลางวันนี้เราไปดูรอบที่2มาแล้วมีคลิปแรกก็คือคลิปรีวิวตอนนั้นคือเราไม่เข้าใจหาอะไรเลย
เออ
รีวิวกัน 2คนคราวนี้ก็เลยนัดกันไปดูรอบที่2ก็จะมาถามความรู้สึกแต่ละคนหลังจากที่ดูรอบที่2ก่อนว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่ดูรอบที่2แอดทูก่อนนะ
อืม หลังจากดูรอบสองครับคือเข้าใจมากขึ้น มากขึ้นจริงๆคือรอบแรกเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ100%หรอกแต่เราเข้าใจแค่ว่ามันเรื่องมันทำอะไรอยู่แต่พอรอบสองแล้วเราเข้าใจว่าทำไมมันถึงทำแบบนี้
เออ
เออทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เออเราเข้าใจมากขึ้นด้วยหลักการของมัน
อืม
อย่างผมแอดตุนก็เหมือนกันแหละก็คือมันสร้างความเข้าใจมากขึ้นพอดูรอบแรกเสร็จทุกคนแน่นอนมันเข้าใจยากมากเราก็ต้องมาหาดูพวกคลิปหรือบทความอะไรอย่างเงี้ย
เออเพิ่มเติม
พอมาดูเฮ้ยพอไปดูรอบสองเราจะเริ่มสังเกตเริ่มพยายามเดินเรื่องตามมันให้ทัน
อืม
มันก็สร้างความเข้าใจมากขึ้น
แอดมาหลังจากที่ดูรอบสองแล้วรู้สึกว่า
นี่ก็
<laughs> เข้าใจ
คือภาษาอะไรเนี่ย
เข้าใจ ก็เหมือนเราสงสัยอะไรในดูรอบแรกอะพอดูรอบสองเราเข้าใจมากขึ้นนะพูดเหมือนเดิมเลยนะ
สรุปก็คือมันพอรอบสองมันกระจ่างขึ้นจริงๆ
กระจ่างขึ้น ใช่
เป็นการตลาดโนแลนให้ ได้ตังค์
มันก็มีส่วนแต่หนังมันทำหนังได้เจ๋งจริง
อ่า
คือทฤษฎีต่างๆอะไรเรื่องมันดีและต่อจากนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันแล้วต่อจากนี้บอกก่อนสปอย แน่นๆเลย
สปอย
สำหรับคนที่ดูมาแล้วรอบหนึ่งพอมาฟังคลิปเราอาจจะรู้สึกกระจ่างมากขึ้น
อืม
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถูก 100% มันคือความคิดของเราจากสิ่งที่เราไปดูมา2รอบแล้วก็ไปหาดูมาจาก
อืม อืม
เพิ่มเติม
ช่องทางต่างๆบทความอะไรแบบนี้
อืม
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มสปอยวิเคราะห์กันแล้วมาเลยเริ่มที่หัวข้อแรกที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นคือเรื่องย่อๆของหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเรื่องย่อๆก็คือตัวละครพระเอกเนี่ยเป็นตัวละครสายลับของ
อืม
CIA ที่มีภารกิจไปตามหาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งซึ่งอุปกรณ์เนี้ยมีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ได้
อืม ใช่ อืม
เรื่องราวก็ประมาณนี้แล้วก็ภารกิจมันเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีการข้ามเวลาเดินทางย้อนเวลาอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ก็คือตามหาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งหัวข้อต่อไปเราจะมาพูดกันในเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
มันมีการพูดถึงสงครามโลกครั้งที่3ถูกไหม
อืม
และในหนังก็มีอธิบายด้วยว่ามันคือสงครามโลกครั้งที่3แบบไหน
เออ
ซึ่งสงครามโลกที่3ในเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่พวกนิวเคลียร์หรือว่าการสู้รบกันเหมือนสงครามโลกครั้งที่1ที่2อะไรเงี้ยแต่
เออ
อืม
มันคือสงครามโลกเกี่ยวกับแย่งชิงเวลากัน
ใช่
ก็คือในอนาคตเนี่ยโลกเราอ่ะกำลังจะล่มสลายกำลังจะล่มสลายเพราะว่าทรัพยากรกำลังจะหมดเนื่องจากมนุษย์มีมากเกินไปและใช้สอยกันจนแบบทรัพยากรมันหมดโลกก็
อืม
จะถึงกับพังแล้ว
เกิดโลกร้อน
ก็เลย ก็คือโลกพังอ่ะ
อ่า
ก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์มันคิดค้นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือชื่อว่าอัลกอริทึม
อืม
เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเคลื่อนที่โลกในอนาคตที่พังทลายอ่ะ
อืม
ย้อนกลับมาในโลกที่ปกติอยู่สมบูรณ์อยู่แต่ว่ามันดันไปเจอทฤษฎีหนึ่งคือการที่มันทำเงี้ยมันจะส่งผลอันตรายมากๆต่อโลกก็คือการที่เราย้อนเวลาโลกอนาคตกลับมาชนกับโลก
ปกติ อืม ปัจจุบัน
ปัจจุบันที่สมบูรณ์อยู่มันจะทำให้เกิดการชนกันและเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้การระเบิด
อืม
อืม
รุนแรงมากทำให้มันเสี่ยงมากที่ทำให้โลกพังทลายคือมันไม่ได้ผลดี
อืม
เออ
นักวิทยาศาสตร์นี้ก็เลยเอาชิ้นส่วนอัลกอริทึมเนี่ยแยกเป็น9ส่วน
เออ
ไปซ่อนไว้ทั่วทุกมุมโลก
อืม อืม
ฝังไว้ไม่ให้ใครเจอแล้วก็ฆ่าตัวเองทิ้งเพื่ออะไรนะเก็บความลับแต่
อ่า
เออ
ดันมีกลุ่มก่อการร้ายรู้ถึงอุปกรณ์ชนิดนี้
เนี่ยฮะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติเราย้อนเวลากลับมาได้จากโลกที่พังทลายย้อนกลับมา ให้โลกมันอาจจะเกิดการระเบิดหรืออะไรเงี้ยแต่มันตัวร้ายอาจจะคิดว่าไม่ถึงขนาดโลกต้องพังอาจจะฆ่าชีวิตผู้คนทำให้ผู้คนลดน้อยลง
เออ
อืม
พอคนลดน้อยลงใช่ไหมทรัพยากรมันก็อาจจะไม่หมดไป
อืม
เออ
โลกอาจจะกลับมาสมบูรณ์หรือดีขึ้นก็ได้อารมณ์เหมือนประมาณ
ใช่
ธานอส
อืม
ประมาณนั้น ก็เลยเกิดการตามหาแย่งชิงอุปกรณ์อัลกอริทึมเนี่ย
อืม
มันก็เลยก่ออาจจะเป็นส่งผลให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ได้
อืม
นี่คือ
เรื่องราว
บทเรียกเราที่เราตีความเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 3ในเรื่องนี้
อืมเป็นประมาณนี้
มาตอนที่หัวข้อที่2ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีเวลาในหนังเรื่องนี้ทฤษฎีเวลาในหนังเรื่องนี้ปกติหนังเรื่องอื่นอ่ะอย่างยกตัวอย่างเรื่องอะไรดีอย่างสมมติโดราเอมอนเนี่ยง่ายๆเลย
อืม
เออ
อืม
คือการเข้า time machine ใช่ไหมเข้าไอ้ตรงลิ้นชักคือการย้อนเวลากลับไปในจุด
อืม อืม
ในช่วงเวลาที่สามารถเลือกได้สมมติย้อนเป็นโลกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อือฮึ
คือการข้ามเวลาแต่ในทฤษฎีเรื่องเนี้ยมันคือการย้อนกลับเวลา
อืม ใช่
ก็ยกตัวอย่างเช่นประมาณว่าสมมติเราเดินไปข้างหน้า5นาที
อืม
แล้วอยู่เราเข้าเครื่องย้อนเวลาเหมือนในหนังเรื่องเนี้ยมันคือการเราเดินย้อนกลับมาจาก5นาทีมาจนถึง1นาทีเหมือนสวนกับตัวเราที่โลกปัจจุบันอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
อืม เออ อืม
เข้าใจ
มึงอธิบายเพิ่มดิช่วยดิ
คือทฤษฎีเนี้ย คือหลักการคร่าวๆเลยก็คือเวลาเราเดินไปข้างหน้าเวลาปกติเนี่ยอย่างที่คุณดูคลิปเนี่ย
อืม เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
แต่พอเราเครื่องเข้าเครื่องย้อนกลับถอยหลังอ่ะเราจะเป็นห้าสี่สามสองหนึ่งนี่คือทฤษฎีของมัน
อ่า
ถ้าเราอยู่ในเวลาที่ถอยหลังมันก็จะถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่งแต่ว่า
อืม
การที่เราเข้าเครื่องย้อนกลับเนี่ยเราจะทำตัวปกตินะแต่สิ่งรอบข้างทุกอย่างมันจะกลับกันมันจะย้อนแย้งกับสิ่งที่เราเห็นน่ะ
เออ
อ่า
ก็ถ้าสมมติมองในมุมของเวลาปกติคนอื่นจะเห็นเราอะย้อนแย้งเขาเรียกอะไรเหมือน
อ่า
ย้อนกลับ
ย้อนกลับ
อ่า
แต่ในมุมมองของเราเราจะเห็นคนอื่นทั้งหมดย้อนกลับคือในหนังเรื่องนี้มันใช้ทฤษฎีนี้ก็คือแบบประมาณว่าเมื่อไหร่ที่เข้าเครื่องย้อนกลับทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ภายรอบตัวมันจะย้อนกลับหมดเลยอย่างเช่นสมมุติอะนกบินอย่างเงี้ยมันก็เป็นการนกเหมือนบินถอยกลับถอยกลับ
อืม อ่า อ่า
อากาศอย่างเงี้ยที่ในหนังมันต้องใช้เครื่องออกซิเจนก็คือเหมือนกับว่าอากาศจากที่เคยถ่ายเทมาให้เราได้
อากาศรอบตัวเป็นออกซิเจน
ให้เราได้แบบหายใจอะไรเงี้ยพอไปถึงในโลกย้อนกลับเหมือนอากาศอะหายไป
เป็นออก เป็นคาร์บอนไดออกไซด์
ถอยออกไป ทำให้เราไม่มีอากาศในหนังมาเห็นว่ามันต้องใส่ที่ข้อ
อากาศเสีย
คือทุกอย่างมันจะย้อนกลับหมดเลยก็อ่ะลองเดี๋ยวจะยกตัวอย่างแบบเมื่อกี้เป็นเขาเรียกนามธรรมรูปธรรมให้ดูเลยประมาณนี้เราจะยกตัวอย่างอย่างเช่นในหนังมันจะมีอธิบายฉากที่กระสุนย้อนกลับขึ้นมา
อ่า
ก็คือ
มันเป็นฉากที่ พระเอกอ่ะเอามือวางไว้ตรงกระสุน
เออ
แล้วกระสุนอ่ะมันพุ่งขึ้นมาหามือพระเอก
อืม
แต่มีด็อกเตอร์คนหนึงบอกว่าการที่กระสุนจะขึ้นมาให้คิดซะว่าคุณอ่ะปล่อยกระสุนลงไป
เออ
แล้วกระสุนก็เลยย้อนกลับขึ้นมา
อืม
แต่กระสุนนั้นอ่ะเอาจริงๆมันเกิดอาบรังสีอะไรสักอย่างหนึ่งฟิวชั่นของอนาคตอ่ะ
เออ
อาจจะเข้าเครื่องย้อนมาแล้วพวกที่ย้อนมาทำหล่น
ในหนังอธิบายเลยว่าไออุปกรณ์พวกกระสุน
อืม
หรือของอะไรที่มันในฉากนั้นอะในฉากห้องทดลองของมันอะอุปกรณ์พวกนั้นคืออุปกรณ์ที่มาจากอนาคตเข้าเครื่องมาในทำอย่างอะปากกาเนี้ยก็มาจากเครื่องนั้นเดี๋ยวทำให้ดู
อืม ใช่ อืม
น่ะทุกคนเห็นปะ
เฮ้ย สำหรับคนดูอะอาจจะมองว่าอาจจะมอง
เออ
เราปล่อย
ว่า
เออ
อาจจะมองว่าเราปล่อยลงไปเอ้ยอาจจะมองว่ามันขึ้นมาหามือเราแต่จริงๆแล้วเราปล่อยลงไป
อะไร <laughs> จริงๆแล้วอ่ะทุกคนอาจจะมองอ่ะมองในกล้องเนี่ยเฮ้ย
อะไร เราปล่อย
มันคือที่ก็ปกตินี่เราปล่อย ไม่ใช่ เมื่อกี้มันดูดขึ้นมา
ไม่ใช่แล้ว
ไม่มึงไม่ใช่กันแล้ว อะไรเนี่ย
อันนั่นแหละก็คือทฤษฎีเวลาเนี้ยคือการย้อนกลับมาเป็นการย้อนกลับไม่ใช่ข้ามเวลาแต่เป็นการย้อน
อืม
วาดรูปดิไอ้เหี้ยมึงวาดดิวาดหน่อยวาดรูปอธิบาย
คือในมุมมองของเวลาเอ้ยมุมมองของปากกาเหมือนเรา
เออ
อันนี้ดีกว่ากระสุนน่ะเรายิงออกไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยเหมือนกระสุนน่ะวิ่งเข้ากับกระบอกปืนจริงๆแล้วอ่ะเรายิง
อืม อืม อืมจริงๆแล้วยิง
แต่ถ้าเรา reverse กลับมากระสุนน่ะจากเป้าหมายอ่ะกลับเข้ามาที่กระบอกปืน
อืม
ลองมองจากบอร์ดนี้ลองมองอธิบายจากบอร์ดนี้ก็คือ
อ่า
เครื่องคือเวลาปกติของเราอ่ะคือตัวสีดำถูกไหมเราก็เดินไปข้างหน้าปกติ
อ่า อ่า
แต่เมื่อไหร่ที่เข้าเครื่องย้อนเวลาแบบในหนังปุ๊บเข้ามานี่เข้ามานี่ปุ๊บจะกลายเป็นว่าตัวเราอ่ะเดินเหมือนเดินย้อนเวลากลับมา
อ่ะ อืม
ย้อนกลับมาอย่างนี้
อืม
แต่ในอีกโลกที่เรามามันก็จะเดินไปข้างหน้าเหมือนเดิมแต่แค่เราย้อนกลับมาประมาณนี้เข้าใจหรือเปล่า
อ่า อ่า ประมาณนี้แต่ถ้าตะกี้เรายกตัวอย่างเรื่องกระสุนใช่ไหมแต่ถ้า เราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ถอยหลัง
อ่า
แล้วไอ้คนที่ถอยหลังเนี่ยเอาอุปกรณ์อ่ะ มาอยู่ในฝั่งของเวลาที่เดินปกติ
อ่า
แล้วยิงไปอ่ะมันจะไม่ได้ยิงออกไปแต่มันจะเป็นกระสุนมันจะถอยกลับมา
อืม
เพราะว่าในมุมมองของคนที่อยู่ปกติอ่ะจะมองเห็นคนที่ย้อนกลับอ่ะเหมือนทุกอย่างถอยหลัง
อ่า
อ่าประมาณนี้
ก็เลยในฉากหนังก็เลยจะเห็นพวกที่มันแบบมีฉากสู้ที่มันดูแบบวืบวับหรือว่ายิงปืนแล้วแบบเห็นเป็นรอยก่อน
อ่า
เออ
เหมือนยังไม่เกิดเหตุการณ์แต่มีรอยกระสุนสักพักหนึ่งจะพอมันมาอยู่ในโลกของเวลากลับคราวนี้จะกลายเป็นจะเห็นแล้วว่ามันมีเหตุการณ์อะไรทำให้มีรอยนั้นอะไรเงี้ย
เออ เขาเรียกว่า อ่า มันเรียกว่า entropy ของ
แต่ถ้าสมมติอะ
อ่ะ
เวลา
มีรอยกระสุนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
อืม
แล้วกระสุนกำลังจะเด้งกลับเข้าปืนอะเราเอามือไปบังระหว่างนั้นอะ
อัน
เราจะโดนยิงไหม
โดน
ก็คือเราก็จะโดน
ก็คือกระสุนมันไม่ทะลุผ่านกระสุนมันย้อนกลับมา
ก็คือโดน อืม
คือมันเคลื่อนที่ตามกฎฟิสิกส์ปกติ
คือ อนุภาคมันจะร้ายแรงกว่าการยิงปกติ
ถูกป่ะ เออใช่ เออ
เพราะว่ายิงปกติมันเป็นการทะลวง
อืม
ทะลวงเข้าไปในสิ่งของสักอย่างหนึ่งอะแต่ไอการที่เราใช้กระสุนย้อนกลับอะพลังในกระสุนอะมันจะย้อนกลับมาเหมือนแบบไอกระสุนมันตูดมันแบนๆอะมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมอะ
เออ เออ อืม อ๋อยกตัวอย่างอย่างในฉากหนังที่มีตัวนางเอกที่ชื่อแคทอะที่โดนยิงมันรักษาไม่ได้เพราะว่ากระสุนรุนแรงที่มันอธิบายอะนั่นก็คือนางเอกไอ้แคทเนี่ยดันไปโดนยิงในห้วงเวลาย้อนกลับ
อ่า อืม อืม ใช่
กระสุนมันย้อนกลับเข้ามา
อืม
มันเลยต้องใช้วิธีรักษาที่มันต้องพากลับเข้าไปใน
อืม
ห้วงเวลาอะไรแบบเนี้ย
พากลับเข้าห้อง
เออ คือมันแบบความรุนแรงมันมีมากกว่ามันเลยถึงเออแล้วมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าเวลาที่เราตัวเราย้อนกลับไป
อืม
ในเวลาย้อนกลับใช่ไหม
อืมเวลาถอยหลัง
ฮะที่ห้ามแตะตัวกันเองอ่ะมันก็เหมือนทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นนะที่บอกว่าถ้าเอาโลกที่พังทลายไปชนกับโลกไอเนี่ยโลกปัจจุบันมัน
ปัจจุบัน
อืม
คือโลกเดียวกันแต่แค่ย้อนเวลากลับไป
อืม
ทำให้เหมือนสิ่งเดียวกันอ่ะคนละห้วงเวลามาเจอกัน
อืม
อืม
มันจะทำให้เกิดการระเบิด
อืม
มันเลยในหนังมันเลยมีกฎห้ามแบบว่าถ้าพระเอกเข้าไปในเครื่องเนี่ย
อืม
ไปเจอตัวมันเองในอีกโลกย้อนกลับเนี่ยห้ามแตะตัวเพราะมันจะเกิดการระเบิด
อืม
ประมาณนี้มันก็เข้าใจยากแต่ว่าลองค่อยๆคิดค่อยๆคิดตามมันจะพอเข้าใจได้เรื่องของ
อืม ใช่ แต่ ก็มีคนแบบถ้ามีคนสงสัยเรื่องกระสุนน่ะ
อ่ะ
ทำไมมันถึงรุนแรงกว่าก็กระสุนน่ะ ไอหัวยิงอ่ะมันแหลมใช่ไหม
อืม เออมันเป็น
มันเป็นแบบเหมือนปากกาเนี่ยเหมือนปากกาเนี่ย
เออมันก็เออใช่
เวลายิงไปมันก็ทะลุไปทะลวงไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้ามันย้อนกลับด้านนี้แม่งป้าน
อืม
หนูมามันป้านไงมันเป็นแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะกระสุนอ่ะแล้วเวลามันใหญ่กว่า
เออ เออ
ฟึบทะลุอ่ะกว้างขึ้นอ่ะ
ลอง ตอนเราตอก
ร้ายแรงกว่า
อะไรเราตอนเราตอกตะปูอะ
เออ
ตะปูเป็นด้านแหลมนะพอตอกเข้าไปมันก็จะเหมือนขยายรูเรื่อยๆแต่เราลองตอกด้านที่ใหญ่มันจะเหมือนเป็นรอยแตกปึ้งขึ้นมาอย่างนี้แหละ
อ่า เออรอยแตกนี้เลย
เออมันเลยความรุนแรง
แล้วมันจะค่อยๆเล็กลง
ต่อมาหัวข้อต่อมาที่เราจะมาพูดคุยมาวิเคราะห์กันก็คือในเรื่องเนี้ยจะมีอุปกรณ์อยู่2อย่างที่จะ ทำให้ตัวเราหรือสิ่งของเนี่ยย้อนข้ามเวลามาได้อย่างแรกคือเครื่องหมุนย้อนเวลาไอ้เครื่องถ้าเราเห็นในตัวอย่างในหนังจะเป็นเหมือน เป็นเครื่องวงครึ่งวงกลมอะ
อืม
ที่เราเข้าไปฝั่งหนึ่งพอหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นโลกย้อนกลับแต่มันมีแบบหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือมันจะมีเครื่องเนี้ยมันจะสร้างเหมือนสร้างเป็นสองห้อง
อืม
ห้องแรกคือห้องเวลาปัจจุบันพอเข้าไปปุ๊บจะกลับไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีกระจกกั้น
อืม
จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ในหนังบอกเลยถ้าก่อนที่เราจะเข้าเครื่องเนี้ย
อืม
ถ้ามองไปอีกฝั่งของโลกกลับด้านถ้าไม่เห็นตัวเราในฝั่งนั้นอะ ห้ามเข้าเครื่อง
อืม
คือมันจะเหมือนกับว่าเราก่อนจะเข้าทุกครั้งที่พระเอกเข้าเครื่องมันจะเห็นตัวมันอยู่เงี้ยมันถึงอ่ะมั่นใจแล้วว่า
อืมเห็นตัวมันเดินถอยหลังกลับมา
ประมาณนั้นคือผมเคยสงสัยแต่ว่าตอนนี้ก็จางแล้วไม่รู้อาจจะมีคนสงสัยเหมือนกัน
อืม อืม
เคยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าเครื่องนี้เราสามารถ mark เวลาได้ไหมจะย้อนกลับไปสมมติวันนี้วันที่10เข้าพอเข้าเครื่องนี้ปุ๊บสามารถตั้งเวลาได้ไหมเฮ้ยย้อนกลับไปวันที่5เลยสรุปคือไม่ได้มันคือการย้อนกลับณปัจจุบัน
อืม ไม่ได้ ย้อนวิต่อวิ
ถ้าสมมุติเราจะย้อนสมมติอยู่วันที่10จะย้อนไปวันที่5ใช่ไหม
เออ
พอเราเข้าเครื่องย้อนเราก็ต้องกลับมาในโลกที่ย้อนกลับแล้วต้องรออีก5วันเพื่อจะย้อนไปนี่ไปย้อนกลับไป
อืมอืมโดย เดินทางเวลาปกติเหมือนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย
เอ อ
ปกติไปวันที่14 15 16 17ถ้าเราย้อนไปก็ต้อง17 16 15 14 13
นะ
รอไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะไม่มีการโกงที่แบบวาร์ปไปเลยไปอีก
ไม่เหมือนพวกเครื่อง time machine หรือพวกหลังเรื่องคนเหล็กเทอร์มินาเตอร์ที่แบบ mark เวลาได้ไม่ใช่แบบนั้น
หรือ โดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้น
ต่อมาอุปกรณ์ชิ้นที่2อันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญมากในเรื่องเลยมันมีชื่อว่าอัลกอริทึมที่อธิบายไปตอนต้นที่ว่านักวิทยาศาสตร์เป็นคนสร้างอุปกรณ์อัลกอริทึมนี้ขึ้นมาเพื่อจะมันมีความสามารถคือถึงขนาดแบบเอาโลกจากที่พังทลายย้อนกลับมาโลกอันนี้ได้แต่อุปกรณ์เนี้ย
อืม อืม อืม
ในหนังยังไม่มีการใช้งานว่ามันใช้ได้ยังไง
อืม
คือในหนังเป็นการแย่งชิงกันมีทั้งหมด9ส่วนในตัวละครอย่าง
เซเทอร์
เป็นตัวละครวายร้ายเนี่ยก็มีการค้นหา อุปกรณ์นี้แหละคือได้รับคำสั่งจากอนาคตมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ว่ามาเหมือนมาจ้างวานว่าให้หานี่นะอะไรเงี้ย
อืม
คือตัวมันมี8ชิ้นและในหนังเรื่องนี้คือการค้นหาชิ้นที่9ที่แบบพระเอกมาแย่งชิงกันกับไอ้ตัวร้ายตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าทรงอานุภาพของโลกที่ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3เลย
อืม อืม อ่า
อัลกอริทึม
มันเป็นแท่งเหล็ก
เป็นแท่งเหล็กนั่นแหละ
แล้วสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องเป็นเซเธอ
มันเหมือนกับว่ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลาพอดี
เจอตรงนั้น มันอยู่ถูกที่ถูกเวลาพูดผิดมันอยู่ถูกที่ถูกเวลามันก็เลยต้องเป็นเซเธอร์
คืออุปกรณ์ชิ้นแรกที่มันเจออัลกอริทึมเนี่ยมันไปเจอตอน
อืม
เหมือนอาสาไปขุดแร่พลูโทเนียม
ตอนเด็ก
รังสี
ตอนวัยรุ่นอ่ะ
นะตัวไอ้แร่พลูโทเนียมแหละไปขุดแล้วมันไปเจอพอไปเจอปุ๊บไอ้ในจ้างอนาคตก็เลยแบบว่าอ้าวเจอ
เออ
มี A4 อ่ะ
ชิ้นแรกแล้วก็เลยเป็นเอกสารอะไรอย่างนี้แหละ
ที่เขียน
ก็เลยจ้างวานโดยการส่งทองจากอนาคตมาทำให้ตัวร้ายเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยร่ำรวยเลย
อืม
เห็นไหมเป็นเศรษฐีมันก็เลยตามหาปุ๊บจนเจอ8ชิ้น มันเหลือชิ้นที่9เนี่ยอย่างไอชิ้นที่9นี่ก็จริงๆเจอแล้วด้วยแต่แค่ยังไม่ได้คือไปเจอตอน
อืม อืม
โอเปร่าไองานโอเปร่า
ตอนแรกเลย
ต้นเรื่อง
อืม
นั่นแหละมาต่อที่หัวข้อที่4เราจะมาพูดถึงตัวละครกันเนี่ย
ตัวละครมีใครบ้างครับแอดมา
อ่ะ
ตัวละครหลักเลย
อ่า
ตัวแรกก็คือเป็นชายผิวสี
อืม
อืม
ที่เป็นสายลับนิรนามที่เราจะรู้ไปพร้อมๆกับเขา
อืม
ส่วนตัวที่สองก็คือนีลเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆของผมอธิบายเพิ่ม ส่วนตัวละครที่สาม
อ่านิว
อังเดก็จะเป็นฝ่ายตัวโกง
ตัวร้าย
ตัวร้าย
ที่ควบคุมแผนให้เป็นไปตามที่เขาวางไว้
อืม
อ่า
ส่วนตัวละครที่สี่ก็คือภรรยาของอังเด
อ่า
อืม
ที่มีความไม่ลงรอยกันเรื่อง
ครอบครัว
การคู่ครอง
อืม
อ่า
ลองอธิบาย
มาที่ตัวละครพระเอกก่อน
อ่า
ตัวละครพระเอกเนี่ยนักแสดงคือชื่ออะไรจอร์จหรืออะไรจอร์จวอชิงตันคือเป็นลูกชายของ
เป็นลูกชายของเดนเซลวอชิงตัน
อะไร เดน เป็นลูกชายนี่เพิ่งรู้เพิ่งไปเห็นชื่อมาก็คืออธิบายก่อนเรื่องนี้เหมือนกับว่าตัวละครพระเอกเป็นตัวละครที่จะเดินเรื่องให้เรารับรู้คือพระเอกจะเดินเป็นเส้นเวลาปกติ
อืม อืม อืม
แต่ไอตัวละครตัวร้ายกับนิวเนี่ยจะเป็นตัวละครสองตัวที่เดินเรื่องเวลาย้อนกลับมาเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มว่ามันเป็นยังไง
ไปข้างหน้า อืม เอาง่ายๆคือ
อธิบายให้ฟังว่า
ตัวเอกอะเดินไปข้างหน้า
คือเนื้อเรื่องที่เรารับรู้จากหนังอ่ะคือเราตามพระเอกอย่างเดียวเลย
อืม อืมตามพระเอกอย่างเดียว นี่คือตัวละครพระเอกเส้นเรื่องของพระเอกอะ
คือในหนังเนี่ยพระเอกคือเป็นเจ้าหน้าที่สายลับ CIA ใช่ไหมเปิดคลิปมาที่แบบไปบุกจะช่วยไปช่วยเพื่อนที่ไปทำแอบแฝงภารกิจเพื่อไปเอาอัลกอริทึมชิ้นที่ 9ถูกไหม
แล้วเสร็จแล้ว อืม
อืม
แต่ถูกกลุ่มเซเทอร์เนี่ยจับได้มาบุกพระเอกก็เลยต้องบุกไปชิงตัวกลับมา
อืม อืม
พอกลับมาปุ๊บอยู่ๆภาพตัดไปเป็นพระเอกที่มันโดนจับรางรถไฟอ่ะ
อืม
อืม
โดนถอนฟันว่าจับตัวมาผิดนะอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นงงมาก
อืม
พอถอนฟันปุ๊บเสร็จแล้วอยู่มันมียาเม็ดนึงที่เหมือนแบบกินแล้วจะฆ่าตัวตาย
อืม
พอพระเอกกินปุ๊บตัดภาพมาพระเอกฟื้น
ครับ
พอแล้วจะมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งใช่นี่แหละตัวละครหนึ่งมาอธิบายก็เลยกระจ่างว่าสรุปแล้วพระเอกอ่ะเป็นหน่วย
อยากรอ
CIA แต่ไอภารกิจเนี่ยพอมาถึงโดนจับมันคือการทดสอบเพื่อจะหาคนเข้ามาร่วมภารกิจ
อืม
tenet
อืมให้องค์กร
คือ
tenet
องค์กร tenet เนี่ยคือองค์กรที่ตรวจสอบเกี่ยวกับ
คอย ยับยั้ง
ของที่มาจากการย้อนเวลา
อืม
เหมือนกำลังแบบวิเคราะห์หรือกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยและมีอีกตัวละครหนึ่งที่มันรู้สึกว่าจะเรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้นั่นคือตัวละครนิว
อืมตัวละครนิวนี่ก็คือการแสดงโดยโรเบิร์ตแพตตินสัน
อ่า
พ่อแวมไพร์ทไวไลท์ของทุกคนนี่เองตัวละครนิวเนี่ยเป็นตัวละครจากโลกอนาคต
อ่า
แล้วก็ย้อนกลับเวลามา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ที่เราเห็นตั้งแต่แรกอ่ะ
เออ
ที่เจอพระเอกอ่ะ
อืม
นั่นคือนิวย้อนกลับนั่นแหละแต่ว่าเข้าเครื่องอีกทีเลย ก็เลยเดินเวลาปกติ อืมไม่งั้นถ้าไม่เข้าเครื่องพระเอกก็จะเห็นนิวทำที่อะไรแบบย้อนกลับแล้ว
อ่าอ่า
มันก็เลยเข้าเครื่องมาแต่ที่จริงมันก็คือนิวในอนาคตนั่นแหละมาเจอพระเอก
อ่า ยังไงดีวะไอ้ที่ตัวเนี้ยอธิบายก่อนงงตอนแรกฟังก็งงก็คือ
อืม
นิวอ่ะอาจจะมาจากอนาคตเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ย้อนเวลากลับมาเพื่อรอเวลาให้เจอกับพระเอก
อืม อ่า
พอเจอพระเอกปุ๊บนิวกลับเข้าเครื่องเวลาปกติคราวนี้กลายมาเป็นเดินคู่กับพระเอกในเวลาปกติ
อ่า อ่าอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
เนี่ยเข้าใจถูกกู
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆกับพระเอกนั่นแหละ
อ่า
แต่ ไอ้นิวอ่ะมันรู้ ข้อมูลทุกอย่างอะนะแต่มันไม่บอกพระเอกว่าเอ้ยกูมาจากอนาคตนะถ้า
อืม
บอกอ่ะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป
เออ
ทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่รู้คือเกราะป้องกัน
เออมันจะเป็นสัญชาตญาณเราฝืนไม่ได้เอาง่าย
ใช่ คือในหนังแม้ว่าในบทความมหาก็ในที่ไปอ่านมาเนี่ย
อืม
คือมันไม่มีใครที่กล้าการันตีเลยว่านิวเนี่ยมันย้อนมาตั้งแต่ย้อนมาจากอนาคตเมื่อไหร่
นานแค่ไหน
อืม
อ่า
คือแบบโอ้โหแต่ถ้าเกิดใครที่ดูหนังและสังเกตนะตั้งแต่ฉากแรกในโอเปร่าเคียฟไอที่พระเอกจะโดนยิงมีตัวละครที่แบบใส่ชุดทหารมาช่วยถ้าสังเกตดีตัวละครนั้นคือนิว
อืม อืม
คือมาช่วยคอยช่วยพระเอกเลย
มันมีสัญลักษณ์อยู่
แสดงว่าเหมือนแบบรู้เหตุการณ์รู้แบบโอ้โหจะมีสัญลักษณ์คือ
ห้อยกระเป๋า
เหรียญ
กระเป๋าไอ้ด้ายแดง
เหรียญมันจีนๆหน่อยอ่ะ
นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์
เออ ห้อยกระเป๋าไว้ตลอด
แล้วตัวละครต่อไปก็คืออังเดเซเทอร์ก็คือตัวร้ายตัวละครที่เป็นมหาเศรษฐีที่
อืม
ถูกว่าจ้างจาก มหาเศรษฐีจากอนาคตอีกที
อืม
มาให้หาอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วรวบรวมได้ครบแล้ว8ชิ้นด้วย
นักวิทย์อนาคต อืม อืม
เหลือชิ้นที่9เนี่ยที่มันมาชิงกันตัวละครเนี้ยตัวละครอังเดเซเทอร์นี่ก็เหมือนคล้ายๆนิวเลย
เออคล้ายๆนิวเลย
มาจากอนาคตเหมือนกัน
แบบนิวเลยอ่ะ มาจากอนาคตแล้วก็มาตามหาอัลกอริทึม
เนาะแล้วเขามาเจอเมียตอนไหนอ่ะคือเมียมาจากปัจจุบันแต่เขามาจากอนาคต
มาฆ่าคนด้วย
คือตอนแรกชีวิตปกติของมันอ่ะคือปัจจุบันแต่พอมีภารกิจเนี่ยมันเลยแบบเหมือนเดิน
อ่า
ยังไงดีวะ
<laughs>
เรื่องราวมันแบบ
ก็คือมันมีเมียอยู่ก่อนแล้วไม่ใช่คนในอนาคตแล้วมาเจอเมีย
คือมัน เออ
มันมีเมียอยู่ก่อนแล้วแล้วมันก็เดินไปข้างหน้าอนาคตเดินไปเรื่อยๆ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 จนมันรู้ว่าโลกล่มสลายไงแล้วมันก็เลยถูกว่าจ้างจากอนาคตอีกทีอ่ะ
อืม อืม
ข้างหน้าเลยอ่ะ
กลับมา
เออมันก็เลยกลับมาก็ย้อนกลับมาใหม่ อืม
เหมือนย้อนเวลามาเจอกับเหตุการณ์ที่พระเอกก็เจอเหมือนกันคือการแย่งชิง
อืม
ไออัลกอริทึมอันนี้
แต่ว่าไอการย้อนเวลากลับมา มีอย่างหนึ่งที่อาจจะหนังไม่ได้พูดเลยก็ได้ก็คือความแก่ความหนุ่มความแก่อะ
อ่า อ่า
สมมติเวลาเราเดินแบบปกติใช่ไหมเราอายุมากขึ้นหน้าตาเราก็ทรุดโทรมเหี่ยวขึ้น
อ่า
เออแต่ถ้าเราย้อนอ่ะเราเข้าเครื่องย้อนกลับอ่ะ
อืม
เออเราถอยหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการเวลาเปลี่ยนถอยเป็น15 14 13หน้าเราจะไม่ได้เด็กลงนะ เออเราจะไม่ได้แบบกลายเป็นเบบีเมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะเออแต่ว่าอายุเราอาจจะมากขึ้นแต่ว่าหน้าเราจะคงสภาพนั้นแหละ
เออ อืม ก็คือย้อนแค่เหมือนตัวเราอ่ะไม่ได้ย้อนตามสภาพอากาศเราตัวเรายังเดินไปข้างหน้าแต่แค่เราอยู่ในโลกที่มันย้อนกลับมา
อืม สวนกระแส
เหมือนเราสวนกระแสประมาณนั้น
เออสวนกระแสเวลาเรามาพูดถึงตัวละครที่สี่
อ่า
นั่นก็คือแคทเธอรีนเมียของเซเทอร์ตัวร้าย
อ่า อืม
เออเป็นตัวละครที่ชีวิตปกตินี่แหละเออแต่มีส่วนมาพัวพันกับเรื่องชิงอัลกอริทึมเรื่ององค์กร
เออ
tenet
อืม
เพราะว่าพระเอกไปเจอพระเอก
คือเหมือนพระเอกมันพาดึงเข้ามา
พระเอกที่ไปเจอเพราะว่าพระเอกจะเข้าถึงตัวเซเทอร์
อืม
โดยผ่านนางเอก เพราะนางเอกมันชอบเรื่องอะไรนะ ภาพ
รูปวาด
ศิลปะ
เออ
ก็เลยใช้เรื่องศิลปะนี้เข้าถึงตัวนางเอกเพื่อไปเจอเซเทอร์แต่เส้นเรื่องของนางเอกอ่ะมีจุดพลิกผันตรงที่ว่าได้เกิดการแบบ ตบตีกับเซเทอร์อ่ะ
อืม
เซเทอร์ใช้นางเอกอ่ะเป็นตัวล่อให้พระเอกหาอัลกอริทึมมาให้
อ่า อ่า
โดยจุดพลิกผันคือในห้องแดงน้ำเงิน จุดนั้นก็เลยทำให้นางเอกอ่ะมีส่วนผูกพันกับการย้อนกลับของเวลาเลยตั้งแต่ตอนนั้นก็ย้อนกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสนามบิน
อ่า เออ
เพราะว่าไอฉากห้องแดงน้ำเงินอ่ะเซเทอร์มันยิงนางเอก
เอออย่างที่เราอธิบายไปเรื่องกระสุนที่บอกว่าถ้าย้อนโดนกระสุนย้อนมันจะรุนแรงคือนางเอกคนเนี้ยที่เป็นคนโดน
ฉากสุดท้ายที่อยู่บนเรือนั่นคือนางเอกสองกันนางเอกที่ย้อนกลับมาอยู่บนเรือเซเทอร์อันนั้นเซเทอร์ก็เซเทอร์สองกัน
เออ เออเออเธอก็มาจากอนาคตเหมือนกัน ย้อนกลับมาเหมือนกัน
แล้วนางเอกไอตัวตนปกติอะ นั่งเรือไปกับลูกแหละ
อ่า
อืม
แล้วก็เลยแอบขึ้นเรือเซเทอร์มาเลยตกใจนิดนึงว่าเอ้ากูส่งไปกับลูกแล้วไม่ใช่เหรอนางเอกก็เลยโกหกว่าอ๋อฉันส่งไปกับคนใช้
อ่า
เซเทอร์ไม่รู้ว่านางเอกคือนางเอกสองแต่นางเอกรู้ว่า เนี่ยเซเทอร์สองแล้วจะฆ่ามึงก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่านางเอกปัจจุบันอ่ะเห็นมีผู้หญิงโดดน้ำลงมา
จะเป็นชู้
จากเรือคิดว่าเป็นชู้แบบผู้หญิงคนนั้นดีจังเลยนะจะไปมีอิสระจะไปทำอะไรก็ได้แต่จริงก็คือนางเอกนั่นแหละ แต่แค่ไอตอนที่อยู่บนเรือกับลูกมันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่เดินไปเรื่อยแล้วย้อนกลับมาใหม่
กระโดด
อ่า
อือฮึ
อยู่บนเรือมันจะเป็นลูปเวลาซ้ำๆหมีเรื่อยๆ
คือหนังเรื่องนี้มันเจ๋งอย่างหนึ่งคือต้นเรื่องเราจะเห็นแบบเฮ้ยประมาณมันจะเหมือนแบ่ง part
อืม
50-50เลยต้นเรื่อง50 %เนี่ยเราจะเห็นแบบว่ามันจะพูดเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบ
อืม
อยู่ๆกระจกเป็นรู เฮ้ยอะไรวะอยู่ๆปุ๊บมาไม่เป็นรูพอหลังจาก50หลังอ่ะมันจะเริ่มอธิบายเริ่มเฉลยแล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไร
อืม เฉลยปม
อย่างตอนเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องนางเอกที่มันกระโดดน้ำและตอนอยู่บนเรือเห็นว่าดีใจจังเลยที่เห็นมีผู้หญิงที่เป็นอิสระโดดน้ำสรุปก็คือมันเองนี่แหละที่ย้อนเวลากลับมาอะไรเงี้ยมันจะเฉลยในตอนครึ่งหลังของหนัง
อืม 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 ที่ชอบ ไอการเฉลยนี้ก็คือไอ้ครึ่งแรกมันให้เราไม่รู้อะไรเลยแล้วมันก็ไปประมาณ50%
เออ
พอไอ้ครึ่งหลังอ่ะมันเฉลยโดยไม่ได้เล่านะมันเฉลยคือให้มึงเห็นเลย
เออว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เป็นการเห็นแบบถอยหลังอ่ะ
เออ
เป็นการเล่าย้อนมาเรื่อยว่าตั้งแต่จุดแรกแม่งคืออันนี้นี่เอง
เหมือนอย่างที่บอกคือเราเหมือนเราเดินตามพระเอกเลยครึ่งแรกพระเอกไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันพอมาครึ่งหลังพระเอกเป็นคนย้อนกลับมาถึงได้รู้เราก็เลยได้รู้ตามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้นเออ
อืม อ่าประมาณนั้นบางอ้อถึงกับบางอ้อเลย
ขอย้อนกลับไปนิดนึงพูดถึง อุปกรณ์ย้อนเวลาไอ้เครื่องที่หมุนน่ะ
อืม อืม
ไอ้เครื่องหมุนนั้นน่ะสามารถย้อนได้แค่วัตถุหรือมนุษย์เท่านั้นไม่เหมือนอัลกอริทึมที่มีพลังถึงขนาด
เครื่องเทนเน็ตอ่ะ อืม ความสามารถ
โลกได้ไอ้เครื่องนั้นน่ะจากที่ดูมา
อืม อืม
เหมือนจะมีทั้งหมดสามแห่งไอ้เครื่องย้อนเวลาเครื่องหมุนน่ะ
อืมถ้าแบบเห็นเลยนะ
ที่เห็นเห็นเลยนะแต่ไม่รู้จริงๆมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ที่เห็นอย่างแรกก็คือ
อ่า สนามบิน
สนามบิน
สนามบินหนึ่งแล้วก็ห้องแดงน้ำเงิน
ห้องแดงน้ำเงิน
ที่เซเทอร์ยิงนางเอกสอง
อ่า
แล้วก็ภารกิจสุดท้ายที่
ไอ
ทหารมันค่อยๆเข้าไปทีละคนอ่ะ
สงครามอะในสงครามสุดท้ายเออ
อันใหญ่ๆอ่ะ สามแล้วมันมีอีกอันหนึ่ง
อ่ะ
ที่กูเห็นก็คือของตัวร้ายที่นิวมันเป็นคนเข้าตอนสุดท้ายเลย มันจะมีอยู่แว็บหนึ่งที่นิวมันเหมือนมองลงไปข้างล่างแล้วเห็นตัวร้ายมันค่อยๆถอยวางระเบิดอ่ะมันจะมีอยู่เครื่องหนึ่งแป๊บหนึ่งเลย
อันนี้ไม่ทันสังเกตอันนี้ไม่ทันสังเกต
มันจะตัดไปแล้วก็มีอันนึงแต่อันนี้ไม่ได้ฉายเห็นนะคืออนุมานแล้วว่าแม่งมีก็คือในเรือ
อืม อืม
สีเหลืองอ่ะมันใหญ่ๆอ่ะมันจะมีฉากกว้างๆฉากนึงที่พระเอกกำลังยกไอ้นั่นอ่ะ
เออ
ยกเสาเรือหรืออะไรสักอย่าง
เออ
ออกกำลังกายอยู่แต่มันใส่เครื่องนั่นแหละอาจจะถ้ามันไม่ย้อนมันคงไม่ใส่เครื่องอ่ะแค่นั้นอ่ะ
อีกจุดหนึ่งที่คิดเอาเองเหมือนกันก็คืออาจจะอีกเครื่องหนึ่งอาจจะอยู่ที่บ้านของชื่ออะไรปริยาไอตั
พีย่าผ้หญิงอินเดีย
วูที่เป็นอินเดีย อันนี้คิดเอาเองนะเพราะว่าไอตัวของผู้หญิงคนเนี้ยมีเหมือนกับว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับการย้อนเวลานี้ด้วย
องค์กรนี้
เลยอันนี้คาดเดาเอง
ประมาณ5 5 6อันอ่ะ
คิดว่าแต่ที่เห็นจะๆในหนังก็คือ3
สามอัน
เห็นจะๆเลยคือ3ที่มาหัวข้อสุดท้ายคือเราจะมาสรุปเรื่องราวของ Tenet
เริ่มที่
เอ็ดมา <coughs> อะไรสรุปก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้มันแบบว่าเป็นภาพยนตร์ที่ต้องใช้ความเข้าใจเยอะเยอะมากเยอะแต่ถ้าเข้าใจกระจ่างปุ๊บโอ้โหหนังดีมากมันใช้
จะสนุกมาก
ทฤษฎีที่แบบโอ้โหโคตรเจ๋งไม่เคยเห็นการข้ามเวลาแบบนี้มาก่อน
ใช่เพราะหนังที่เราดูกัน Back to the Future มันก็ย้อนไปเลยอ่ะ
คือย้อนกลับไปจุดนั้นแต่นี่คือการย้อนคือเดินเหมือนเดินถอยหลังกลับมาประมาณเนี้ยมันเจ๋งมาก
วิต่อวิ แล้ว ที่มันทำให้คนดูงงทุกคนก็งงอ่ะขนาดคนเก่งๆผู้กำกับยังงงเลยผู้กำกับไทยอะไรเงี้ยที่ไปดูมาก็งงก็คือมันทำให้ทุกอย่างอยู่ในภาพเดียวกันอ่ะ คือเวลาไอ้คนนึงเดินหน้าอีกคนย้อนหลังอยู่อะไรเงี้ยมันอยู่ในเฟรมเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนดูสับสนมากจะแนะนำให้คนที่ไปดูแบบถ้าคนไม่เคยดูเรื่องพวกนี้เลยเกี่ยวกับเวลาหรืออะไรอย่างนี้ก็มันเป็นเรื่องยากอ่ะยากมากขนาดเราเคยดูอะไรพวก Inception มาเรายังดูเรื่องนี้เรายังยากเลย
ยากจริงแต่พอรู้ปุ๊บโอ้ดีและความเจ๋งของหนังคือไอ้เรื่องทฤษฎีเวลาแบบเนี้ยมีจริงๆนะดูให้ดี
ซับซ้อน อีกแล้วอ่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ
เจ๋งเจ๋ง
<laughs> อีกแล้วเหรอ
โคตรเจ๋งบอกแล้วมันมีจริงๆมันเลยเจ๋งมาก พอหลังจากที่รู้ข้อมูลรู้เรื่องราวข้อมูลรู้รอบสองมาตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าอาจจะกระจ่างเกือบ 100% ก็ได้อะ
ไม่มากก็น้อย
ให้คะแนนเท่าไหร่คือคลิปที่แล้วให้คะแนนไม่ได้เพราะไม่เข้าใจจริงให้คะแนนเท่าไหร่
8.5
สำหรับแอดฮูนะครับให้ที่คะแนนว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ผมว่าเท่าไหร่
8.78
เฮ้ย
เท่าไหร่
9คะแนน
แต่สำหรับผมครับผมว่ามันยังมีจุดที่แบบว่าผมให้10ให้10 ผมชอบมากทฤษฎีเวลาแบบเนี้ยโอ้โหรู้สึกว่า
<laughs> พูดแบบมีจุดแต่ให้10
เฮ้ยมันคิดได้ไงวะคือมันไม่ใช่การย้อนมันแค่การข้ามเวลาแต่การย้อนแบบเนี้ย มันเจ๋งมากชอบมากนี่ก็คือสรุปเนื้อหาที่เราจะพอวิเคราะห์กันได้อาจจะมีตกหล่น อะไรบ้างก็อ่ะใครที่พอรู้ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกัน
แย้งได้ มาเสริมได้
เสริมได้เลย
ว่าแบบเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะตรงนี้อะไรอย่างนี้
เป็นหนังที่คุยกันสนุกมากบอกเลยมานั่งถกเถียงถ้าเรารู้นะถ้าไม่รู้มันจะเป็นการเถียงที่งง
อืม
เข้าใจปะเหมือนเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยงงรู้เหี้ยอะไรดูด้วยกันเนี่ยนั่งดูคลิปดูอ่านบทความด้วยกันยังงงอยู่เลยแต่ถ้ารู้มันจะโหคุยกันเหี้ยแบบหนังมันเจ๋งมากวันนี้ก็จบกันไปครับกับคลิปวิเคราะห์
เออ สนุก พูดต่อได้เรื่อย
Tenet
ๆวิเคราะห์
ใครที่ชื่นชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรา3คนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
ที่ช่องของเราคอหนังคอเขา
แล้ววันนี้ แอด ตุ่นมีคำคมมาฝาก
ตุนก็
<laughs>
คำคมในวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องเวลาแน่นอนเวลาจะเดินข้างหน้าหรือเดินข้างหลังไม่สำคัญครับ ถ้าเราไม่เดินตามมันไม่มีอะไรเร็วไปกว่าม้าเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าลาไปก่อน
สวัสดีครับ มันมีจริงเวลาเนี่ย มีจริงคนที่นั่งไม่พูดเหี้ยอะไรเลยมีจริง มีจริง